อย่ารีบซื้อฮีโร่พวกนี้เด็ดขาด ไม่งั้นแล้วก็คุณอาจจะเสียใจก็ได้ ดูคลิปนี้จบเดี๋ยวคุณจะรู้เอง มาถึงฮีโร่ตัวแรกนะคะที่ต้องห้ามนะคะ นั่นก็คือน้องซิปของเราตำแหน่งของ support นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าห้ามซื้อ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพ่อหนุ่มสุดหล่อมาดเข้มของเรานั่นก็คือพ่อหนุ่มเรียวมะนั่นเองฮีโร่ตัวนี้ก็ห้ามซื้อเหมือนกันฮีโร่ถัดมานั่นก็คือคุณโอโอมาของเรานั่นเองจ้าฮีโร่ตัวนี้ก็จัดอยู่ในประเภทที่ห้ามซื้อเหมือนกัน และในส่วนตัวถัดมานะคะเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มเร็วเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือน้องฟีนิกซ์ของเรานะคะบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้ก็ห้ามซื้อเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนตัวสุดท้ายนะคะฮีโร่ที่อยู่ในประเภทนี้นั่นก็คือดาซี่ของเรานั่นเอง ซึ่งอยู่ในตำแหน่ง mage นะคะ เป็นฮีโร่ตัวสุดท้ายนะคะที่จัดอยู่ในเซตนี้ ที่บอกว่าห้ามซื้อนะเพราะว่านางมีอยู่ในฮีโร่ต้อนรับหน้าหนาวไงทุกคนเนี่ยกิจกรรมนี้เลย ที่จริงอะกิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด แล้วนะสิ้นสุดวันที่ สิบสาม แต่น้องๆบางคนหรือผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่รู้ การทำภารกิจก็ไม่ยากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็น login รายวันอันที่ สอง ก็จะเป็นใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่ สาม ก็จะเป็นการสังหารมินเนี่ยนแล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นการเล่นกับเพื่อนในโหมดจับคู่หนึ่งครั้ง ซึ่งภารกิจก็บอกเลยนะคะว่าไม่ยากเลยก็สามารถไปทำได้ ซึ่งในแต่ละขั้นนะคะ ก็จะมีของรางวัลก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบหากเราได้แล้วนะคะ เราก็กดรับไปเลย หรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ในการวิ่งนะคะ แล้วก็อีกอันนะคะก็จะเป็นในส่วนของอีโมจิต้อนรับหน้าหนาวประมาณนี้เลย ซึ่งอีโมจินะคะก็อยู่ได้ สามสิบ วันแล้วถ้าใครอยากได้อันไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย หรืออยากได้ลูกแก้วนะคะ ก็เลือกเอาก็แล้วแต่เลย และถ้าสุดท้ายนะคะ ใครที่นะคะสามารถทำภารกิจได้ถึง หกสิบ แต้มนะคะ ก็จะได้ฮีโร่อย่างที่หญิงบอกไป อย่าลืมที่ไปทำกันนะหมดเขตวันที่ สิบสาม หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจ้า